มาครับกำลังย่างปลาครับ ย่างปลากันครับย่างปลา เอา เดี๋ยวมันคือบ่กลับกล้องให้วะพี่
เอาแล้วดีเลยเลย
ย่างปลาครับกลางเลนะครับ
อยู่กับพี่อยู่กับป่า เขา คนลูกทุ่งเราอยู่ยังไงก็ได้ ใช่ไหม
ครับ
ว้าของแท้เว้ย
โอ้ดูแผนกย่างครับ แผนกย่าง
แล้วแผนกเสิร์ฟล่ะ
แผนกเสิร์ฟไม่มีครับ
มีตัวอ้วนๆเลย โอ้
ยอดเลยพี่เออ เห็นผมว่าล่ะ โอ้
ย่างร้อนๆครับสดๆสดๆ